ในวันนี้นะครับผมก็มาดูหญ้าวัวของผมที่ผมปลูกไว้นะครับ ซึ่งโดนวัวมากินหมดเลยครับ ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวเลยนะครับ ดูนี่ครับ เหลือแต่ต้นนะครับ วัวพวกนี้นี่ไม่ไหวกับมันเลยนะครับ แต่และในคืนนี้ผมก็เดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับ แล้วผมก็จะนอนที่คอกวัวที่ผมปลูกหญ้าให้วัวกินตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ฟางสร้างเป็นกระโจมนอนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีฟางอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดพวก ต้นหญ้าพวกนี้ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ผมก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำโครงของมันนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้ไปตัดพวกไม้ไผ่แล้วก็ผ่าแบบนี้มาเป็นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็น กระโจมประมาณนี้นะครับ หลายคนอาจจะยังคิดไม่ออกนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ นี่นะครับโค้งๆแบบนี้เลย และกระโจมที่ทำตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำที่กันผีด้วยนะครับ ในช่วงนี้มันก็ยังเป็นฤดูหนาวหนาวมากเลยนะครับ กันในเวลากลางคืนแล้วก็ช่วงเช้าๆนะครับ การนอนนอกบ้านเราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้อบอุ่นที่สุดนะครับ จะใช้พวกนี้เป็นหลังคานะครับ ชิบ ยอดมากครับ โอเค ตอนนี้ก็มุงหลังคาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ตอนนี้กระโจมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองเข้ามานอนดูนะครับ โอ้ย ในนี้นอนสองคนได้สบายเลยครับคืนนี้ อบอุ่นแน่นอนเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำที่ก่อไฟไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าต้องระวังนะครับเพราะว่ามีฟางอยู่ เราก็ต้อง ก่อไฟให้ เคลียร์พื้นที่รอบๆกองไฟให้ดีนะครับ ไม่งั้นบ้านเราอาจจะไฟไหม้ได้นะครับ และถ้ามีลมแรงเราอย่าไปก่อไฟเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีลมเงียบๆแบบนี้เราก่อไฟได้นะครับ แต่เราก็ต้องคอยดูนะครับ โอเคนะครับในตอนแรกเราก็ใช้พวกฟางนี้เป็นเชื้อไฟในตอนแรกก่อนเลยนะครับ จะได้ติดง่ายนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่พวกไม้ไผ่เข้าไปนะครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่รอบๆให้ดีๆนะครับ กันไม่ให้ไฟ ลุกลามไปในบ้านของเรานะครับ ไม่งั้นเราอาจจะไม่มีที่นอนนะครับในคืนนี้ เราก็จะหนาวตายได้นะครับ ซึ่งมันหนาวมากๆเลยนะครับบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าป่าเราจะเตรียมลูก ลูกปลามาด้วยก็ได้นะครับเพราะมันติดไฟง่ายดีครับเราก็โยนเข้าไปในกองไฟเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะติดง่ายง่ายมากเลยนะครับ ในคืนนี้ก็มานอนกันสองคนนะครับ โดยผมแล้วก็พี่ชายผมนะครับ
เริ่มเลย
โอเคนะครับในตอนนี้ไฟแรงมากเดี๋ยวผมก็จะ ปิ้งข้าวปุ๊กกินนะครับ แต่ที่บ้านผมได้ตำไว้เยอะมากเลยครับ โอ้ยร้อนสุดๆเลยครับตอนนี้ ไฟแรงมาก อยู่ใกล้แทบไม่ได้เลยนะครับ อื้อหือหอมมากเลยครับนี่นะครับข้าวปุ๊กหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับหรือมันก็เป็นข้าวเหนียวแดงที่ตำไว้นะครับเล็กๆแล้วก็ เละๆนะครับแล้วก็เอาห่อไว้ในใบตองแบบนี้ และเวลาจะกินก็ย่างกินนะครับเพราะว่า อันนี้คืออยู่ได้เป็นหลายๆสัปดาห์เลยนะครับ แล้วเราก็ทำให้มันสุกก่อนนะครับอุ้ย อึ๊บ ร้อนมาก เชฟ แล้วก็เอา ปิ้งย่างไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกนะครับ แล้วเราก็จะกินมันได้นะครับ ซึ่งมันร้อนมากครับในตอนนี้ โอ้ย ระหว่างปิ้งแล้วก็นั่งรออย่างเดียวนะครับ และนี่ก็คือกระโจมที่ ผมสองคนสร้างเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดเต็มทีแล้ว แล้วก็กำลังย่างอาหารกินอยู่นะครับ อาหารก็คือข้าวปุ๊กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับย่างแล้วก็เอามา ไว้ข้างๆกองไฟแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกเองนะครับ ซึ่งไฟกองนี้แรงมากนะครับเราต้องระวัง เคลียร์รอบๆให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นไฟอาจจะลุกไปในบ้านฟางของเราได้นะครับ ผมจะให้ดูรอบๆเลยนะครับ นี่นะครับยิ่งใหญ่มาก คืนนี้อบอุ่นแน่นอนนะครับ โอเคนะครับในตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับถ้าสุกมันก็จะแกะได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะไม่ติดมือนะครับมันก็จะ กรอบๆหน่อยนะครับข้างนอกแล้วก็ข้างในก็จะนุ่มๆนะครับ ร้อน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  อือหือ ทำไว้เยอะเลยนะครับที่บ้านนะครับ ใครอยากกินก็มากินที่บ้านได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่บ้านไม่ค่อยกินนะครับเพราะอยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยอยากกินนะครับแต่พอมานอนป่านี่อร่อยมากครับ ในตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเพิ่งจะมืดแป๊บเดียวนี้ครับน่าจะประมาณทุ่มหรือว่าทุ่มกว่าๆนี่นะครับ ซึ่งเสียงแมลงก็ร้องดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนอนตั้งแต่หัวค่ำนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะครับและวันนี้ก็เหนื่อยมากเลยครับ กองไฟก็ให้มันติดแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง ดูพวกนี้ให้ดีๆนะครับพวกฟางพวกนี้อย่าให้ใกล้มันนะครับ เราก็คอยดูด้วยนะครับ มีดแล้วก็ต้องเตรียมไว้ตรงที่ จับง่ายๆนะครับเพื่อมีอะไร ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับสองคนนอนสบายเลยครับตรงนี้ น่าจะนอนได้ประมาณสี่คนได้ครับถ้าเต็มที่นะครับ หนึ่งสองสามเริ่ม ในตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ ไฟก็เกือบจะดับแล้วนะครับ พี่ผมก็หลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็หลับแล้วนะครับเมื่อกี้แต่ผมก็เผลอตื่นมาเฉยๆนะครับ ตื่นมาดูลาดราวแล้วก็ มาก่อไฟให้มันติดเหมือนเดิมนะครับ ว่าเพื่อความอบอุ่นแล้วก็ กันพวกสัตว์มีพิษด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ไฟก็เริ่มติดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ มืดมากเลยครับ มองแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ จะใส่ฟางเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มันติดไวขึ้นนะครับ โอเค ในตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราอย่าก่อแรงเกินนะครับเดี๋ยวมันจะลามไปที่กระโจมของเรานะครับ จะส่องกระโจมให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่นะครับพี่ผมก็นอนตรงนี้ผมก็นอนตรงนี้ รอบๆตอนนี้ก็มืดไปหมดเลยนะครับมองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่มาก่อไฟติดแล้วก็เข้านอนต่อนะครับ มันก็จะติดได้ประมาณเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าเราลุกมา ดูไฟอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะนอนหลับแล้วนะครับ โอเค ไฟก็แรงมากเลยครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมหลับก่อนนะครับ และในตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ซึ่งอากาศหนาวมากเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณสิบกว่าองศานะครับ ตอนนี้ฤดูหนาวก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ที่นี่ก็ยังหนาวอยู่เลยนะครับ รอบๆก็เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะครับ มันก็เลยหนาวมากเลยนะครับ ไฟไม่แรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟางใส่เข้าไปด้วยนะครับ โดยเมื่อคืนนี้นอนก็อบอุ่นดีครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ ก็นอนหลับมาได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ข้างในบ้านก็อบอุ่นมากครับ ไม่หนาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ โดย ไฟอันนี้เราก็ต้องดับมันด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะลุกลามไปที่อื่นได้นะครับ เพราะเวลาเราไม่อยู่ถ้าลมมามันอาจจะ ลามไปที่อื่นได้นะครับ ต้องดับให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมันก็จะดับเองแล้วนะครับ แบบนี้